สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ใครอยากมีโชคมีลาภนะครับ หรือดวงดีก็เชิญเลยครับ เหรียญหล่อเรียกลาภหลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพังนะครับ หรือวัดศรีรัตนาราม จังหวัดนนทบุรีครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลวงพ่อแฉ่งนะครับ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองสี่สองแปด นะครับ ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีครับผม หลวงพ่อแฉ่งเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากครับ และเป็นที่กล่าวถึงของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธานะครับ สมัยก่อนพระเกจิอาจารย์ที่เก่งๆ ใครๆก็จะพูดถึงกันนะครับ มีของดีอะไรมีวัตถุมงคลอะไรที่มีประสบการณ์ก็จะมีการกล่าวถึงมีการบอกต่อกันครับ แล้วก็เป็นที่ข้าราชการผู้ใหญ่เนี่ยที่มีชื่อเสียงเนี่ยหลายท่านครับ นับถือท่านมาก อย่างเช่นจอมพลป.พิบูลสงครามครับ เป็นต้น หลวงพ่อแฉ่งครับ เป็นพระเกจิที่เรืองเวท มีอาคมเข้มขลังมากครับ แล้วก็มีพลังจิตที่แก่กล้าอย่างมากรูปหนึ่งเลยนะครับ ถ้าท่านไม่ดีจริงไม่เก่งจริงเนี่ยนะครับ จะไม่มีการได้รับนิมนต์ให้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกพระที่สำคัญต่างๆนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยท่านเป็นพระที่มีอายุในวัยกลางคนครับผม หลวงพ่อแฉ่งได้มรณภาพด้วยอาการสงบนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย ครับ รวมสิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ห้าสิบสอง พรรษาครับ วัตถุมงคลนะครับที่สร้างชื่อให้กับหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยและเป็นที่นิยมมากๆและที่สุดของบรรดาลูกศิษย์เลยนะครับ จะเป็นพระประเภทหล่อโบราณครับ ประเภทพระกิ่งเหรียญหล่อเป็นต้นครับผม สำหรับเหรียญหล่อของหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยนะครับ วัดบางพังเนี่ยที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ คือหล่อรูปพระพุทธเจ้านะครับ ประทับนั่งในลักษณะกวักมือครับ คล้ายกับเรียกเงินเรียกทอง ด้านล่างก็จะเป็นพระอัครสาวก ซึ่งยังไม่มีข้อยุตินะครับ ต่างคนก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มครับ ก็คือจะเป็นนักเล่นส่วนใหญ่เชื่อกันว่านั่นคือพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวาครับ ผู้เป็นเลิศทางปัญญาและ พระโมคคัลลานะครับ อัครสาวกเบื้องซ้ายครับ ผู้ที่เป็นเลิศด้านฤทธิ์ครับผม แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่หลายๆคนเชื่อว่าอัครสาวกที่เห็นคือ พระศิวลีครับ ในปางธุดงค์และปางยืนอุ้มบาตรครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณี แต่ในความเห็นของหลายๆคนเชื่อกันว่าน่าจะเป็นสมมติฐานแบบหลังมากกว่า เพราะหลวงพ่อแฉ่งครับ ท่านชอบสร้างพระศิวลีที่เน้นเรื่องของโชคลาภครับ ซึ่งมีหลายพิมพ์ด้วยกัน ถ้าเป็นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลาเนี่ย น่าจะสร้างเป็นลักษณะยืนวันทาคล้ายๆกับพระพุทธชินราชมากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแฉ่งปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนี่ย รุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมเล่นหากันเป็นสากลมานานแล้วครับ เป็นพระที่ได้รับการกล่าวขานว่ามีพุทธคุณเนี่ยประสบการณ์เป็นเลิศทุกด้านครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ ค้าขาย เมตตา คงกระพัน แคล้วคลาด เขาเรียกว่ามีครบเครื่องเลยก็ว่าได้ครับผม แล้วก็เซียนพระที่มีชื่อเสียงเนี่ยได้หลายท่านเนี่ยมีการเก็บสะสมพระรุ่นนี้ของหลวงพ่อแฉ่งครับ เพราะมีความเชื่ออย่างที่ผมบอกครับว่าใครที่ได้ครอบครองบูชานะครับ จะเป็นเลิศทุกด้านครับ ก็คือโชคลาภค้าขายเมตตาเนี่ยสุดยอดเลยครับ แล้วหลวงพ่อท่านก็ยังมีการลงในเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดให้อีกด้วย ท่านเป็นหนึ่งในบรรดาพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับนิมนต์มาปลุกเสกที่วัดราชบพิธนะครับ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ยังมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของเหล่าทหารในยุคสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองครับผม ว่าใครที่มีพระของหลวงพ่อแฉ่งแล้วเนี่ยจะแคล้วคลาดปลอดภัยครับ แม้ว่าในขณะนั้นเนี่ยหลวงพ่อแฉ่งนะครับ ท่านจะมีพรรษาน้อย แต่ก็มีชื่อเสียงเนี่ยครับเทียบชั้นได้กับ หลวงพ่อจ่าจงคงอีเลย ที่สมัยก่อนบรรดาทหารที่จะออกไปรบในสงครามดังสมัยนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยติดตัวไปด้วยนะครับ จนได้ชื่อว่าเป็นทหารผี ชื่อเสียงของท่านเนี่ยโด่งดังเป็นที่ยอมรับกันครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ใฝ่เรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้ศึกษากับพระเกจิในสมัยนั้นเนี่ยมากมายหลายท่านครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ หลวงพ่อแฉ่งต้องบอกเลยนะครับเนี่ยท่านจะถูกนิมนต์ไปร่วมพิธีงานปลุกเสกพระเครื่องที่สำคัญครับในสมัยก่อนเนี่ยจะขาดท่านไม่ได้เลยครับ อย่างเช่นงานพิธีปลุกเสกที่วัดราชบพิธนะครับ ครั้งที่สี่ พิธีปลุกเสกวัดสุทัศน์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับ พิธีปลุกเสกวัดชนะสงครามปี สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ พิธีปลุกเสกวัดมงคลบพิตรปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พิธีปลุกเสก ยี่สิบห้า ศตวรรษครับ พิธีปลุกเสกโรงพยาบาลสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วก็พิธีปลุกเสกวัดเทพศิรินทร์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นนะครับ อาจจะไม่ได้เรียงปีกันต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ แล้วก็ พระเครื่องชุดนี้ที่พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นเนี่ยนะครับ ของหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยจะมีลักษณะอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับ ก็คือเป็นองค์พระสามองค์ พระพุทธฝักท่านั่งหนึ่งองค์ครับ พระฉิมพลียืนทำท่าแบกกฎธุดงค์หนึ่งองค์ แล้วก็พระฉิมพลีนะครับ ยืนทำท่าอุ้มบาตรเพื่อรับไทยทานหนึ่งองค์ครับ เท่าที่เห็นอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ จะมีด้วยกันสองเนื้อ คือเนื้อทองเหลือง แล้วก็เนื้อเงินที่จัดว่าหายากสุดๆครับ ส่วนกรรมพิธีในการจัดสร้างเนี่ย จะมีด้วยกันแค่สองแบบนะครับ คือแบบปั๊มแล้วก็แบบหล่อโบราณครับ สำหรับอานุภาพของพุทธคุณของพระชุดเรียกลาภนี่นะครับ หลวงพ่อแฉ่งเนี่ย ท่านได้มีการสร้างไว้ครับว่า พระโลหะที่สร้างด้วยเนื้อเงินเนี่ยท่านจะลงอักขระเลขยันต์นะครับ ทางด้านของเมตตามหานิยมให้เป็นเลิศครับ ทางลาภผลทางด้านค้าขายก่อนที่จะนำไปหล่อหลอมนะครับ เทเป็นองค์พระและเลี่ยมติดกันสามองค์ครับ พุทธคุณของพระเรียกลาภที่หลวงพ่อแฉ่งท่านได้มีการจัดสร้างนี้นะครับ ว่ากันว่าพระโลหะที่สร้างด้วยเนื้อเงินเนี่ย จะถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ เพราะมีการลงอักขระเลขยันต์ทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ เป็นเลิศเลย สำหรับหลวงพ่อแฉ่งนะครับ ต้องบอกพี่ๆทุกคนเลยนะครับว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ที่มีวิชาอาคม เข้มขลังมากครับ มีพลังจิตที่แก่กล้านะครับ เป็นพระปฏิบัติที่เชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน ชอบออกเดินธุดงค์ไปศึกษาธรรมะและวิทยาคมจากพระเกจิอาจารย์ที่เก่งๆหลายท่านครับ ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ท่านได้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งสำคัญมากมายอย่างที่ผมบอกครับผม นอกจากนั้นเนี่ย เมื่อใดที่วัดสุทัศน์นะครับ จะมีพิธี พุทธาภิเษกพระกิ่ง และพระชัยวัดรุ่นต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนิมนต์หลวงพ่อแฉ่งเนี่ยเข้าร่วมพิธีด้วย อยู่เสมอครับ ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆจาก พระเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆพอสังเขปนะครับ อย่างหลวงพ่อปานวัดบางเฮียครับ เรียนท่านไปเรียนวิชาลงเขี้ยวเสือ ทำน้ำมนต์เมตตามหานิยมครับ แล้วก็สะเดาะเคราะห์ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ หลวงพ่อแฉ่งท่านได้ไปเรียนวิชามหาอุด คงกระพันชาตรีนะครับ การพุทธาภิเษกพระเครื่อง หลวงพ่อฉายวัดพนังเชิงนะครับ ที่อยุธยาเนี่ย ท่านได้ไปเรียนวิชาตะกรุดโภคทรัพย์ครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ และเคล็ด ยันตัวนะทุกชนิดเลยครับผม แล้วก็มีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ชัยนาทครับ หลวงพ่อแฉ่งท่านก็ไปเรียนวิชาหุ่นพยนต์ป้องกันตัวนะครับ และเฝ้าทรัพย์ วิชาลงกระหม่อมลงลิ้นครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่อยุธยาเนี่ย ท่านได้ไปเรียนวิชา เขาเรียกว่ายันเกาะเพชรครับ ยันกันไฟ เสกกล้วยน้ำว้าใช้ในการคลอดบุตรง่ายครับ วิชาคล้องสายสิญจน์เรียกทารกนะครับ ตายท้องกลมนี่แหละออกจากท้องครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกที่อยุธยาเนี่ย ท่านก็ไปเรียนวิชาตะกรุดโทนนะครับ ตะกรุดโทนนะฮะ แล้วก็ตะกรุดมหารูด การลงยันราชสีห์ พระอาจารย์วัดรูปช้างพิจิตรครับ ไปเรียนวิชา ยันพรหมสี่หน้า พระอาจารย์ปอดลพบุรีครับ เรียนวิชาทำสีผึ้งเมตตา แล้วก็ตะกรุดไม้ลวกครับ แล้วก็ท่านเจ้าคุณวัดใต้ธนบุรี ไปเรียนวิชาทำลูกอมครับ ท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มครับ เรียนวิชาประจุพระประจำวันเกิด พระอาจารย์หยิบวัดทุ่งนะครับ ไปเรียนวิชาลงยันโภคทรัพย์ แล้วก็พระอาจารย์เงินวัดท่ามะปางเหลืองครับ เรียนวิชาสาริกา หลวงพ่อแฉ่งนะครับ ท่านให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยที่อยุธยาเนี่ยมากเป็นพิเศษครับ ในฐานะลูกศิษย์และสหาย ธรรมรุ่นน้องนะครับ จึงได้มีการรับอิทธิพล พระพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆ มาจากหลวงพ่อปานด้วย ซึ่งท่านได้นำมาพิมพ์แจกจ่ายกับญาติโยมครับ แล้วก็ได้รับความนิยมเช่าหาบูชากันมาก สมัยที่หลวงพ่อแฉ่งท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ วัดบางพังนี่ต้องบอกเลยอดีตเนี่ยคึกคักมากครับผม ในละแวกใกล้เคียงแต่ละวันเนี่ยนะครับ จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเลย มีการเดินทางมาที่วัดนะครับ มาจาก เรียกว่าทั่วประเทศมาฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากับหลวงพ่อแฉ่งมั่งนะครับ บางคนก็มาขอวัตถุมงคล บางคนก็มารักษาโรค บางคนก็มาปรึกษา ขอความช่วยเหลือนะครับ สารพัดครับ ขอให้การค้าการขายเจริญ ขอให้หน้าที่การงานนะครับเจริญ ยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ท่านจะมาหาเยอะมาก เพราะถือว่าอยากได้ของดีนะครับ อยากให้หน้าที่การงานต่างๆเจริญรุ่งเรืองครับ สมัยก่อนนะครับ พระของหลวงพ่อแฉ่งนะครับ ก็คือพระเรียกลาภเนี่ยสามองค์ จะนำมาเลี่ยมเป็นชุดครับ แล้วก็นิยมบูชาติดตัวกันมาก เพราะชื่อเนี่ยเป็นมงคลครับ พระชุดเรียกลาภของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ พุทธคุณนี่โดดเด่นอย่างที่บอกพี่ๆเพื่อนๆไป เมตตามหานิยม ค้าขาย ใครที่บูชานะครับ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาหาตัวเองครอบครัวนะครับ แล้วก็การค้าการขายต่างๆ ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะเจริญนะครับ ค้าขายคล่อง มีประสบการณ์จนเล่ากันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ปัจจุบันนะครับ เซียนพระหลายท่านที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็นิยมที่จะมีการเก็บพระของหลวงพ่อแฉ่งครับ เพราะถือว่าเป็นสุดยอดเรื่องของเมตตามากๆ ก็อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นนะครับ ที่ผมนำรูปมาให้ให้เห็นกันตรงนี้นะครับ เผื่อว่ามีโอกาสได้ไปพบเจอนะครับ ก็จะได้มีการสะสมไว้บูชาเป็นพุทธคุณนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าหายากไหมก็หายากนะครับ ปีก็ลึกด้วย แต่บางทีอาจจะมีการตกทอดมาจากรุ่นปู่ย่าตายายมาถึงรุ่นพ่อเรานะครับ มีการเก็บเอาไว้ในกล่องนะครับ บนหิ้งพระ ซึ่งบางทีอาจเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่วันนี้เนี่ยถ้าหยิบขึ้นมาแล้วเจอเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่านี่แหละครับคือพระเครื่องของหลวงพ่อแฉ่งนะครับ สามารถที่จะบูชาได้เลย สมัยนี้เนี่ยต้องเน้นเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของโชคลาภนะครับ การเสี่ยงโชค หลวงพ่อแฉ่งท่านเคยบอกไว้นะครับว่าสำหรับผู้ที่บูชาจะเจริญไปด้วยลาภสักการะผลประโยชน์ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ตามนะครับ ก็มีเหตุทำให้มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็เจริญงอกงามครับ เพราะบารมีของพระพุทธขวักและพระฉิมพลีครับ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงยกย่องว่าเป็นผู้ที่เป็นเลิศในทางมีลาภมากครับ ในขณะที่ต้องการนะครับ ใช้บูชาพระของหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยท่านให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็อาราธนาว่าณพุทโธเมตตาณชารีติ จนแน่ใจว่าตัวเองเนี่ยบารมีพระพุทธขวักนะครับ กับพระฉิมพลีเนี่ยสามารถที่จะช่วยดลบันดาลนะครับ หน้าที่การงานธุรกิจให้กับตัวเราได้ ให้สำเร็จให้เป็นจริงได้ และก็อาราธนาขึ้นคอใช้ติดตัวครับ จะมีอานุภาพก็เรียกว่าปัดอุปสรรคต่างๆเนี่ยให้ออกไปจากชีวิตเราได้นะครับ ทางด้านปัญหาทางด้านครอบครัวปัญหาทางด้านเศรษฐกิจปัญหาธุรกิจเนี่ยให้มันเขาเรียกมันคลายหรือมันจางลง ความสำเร็จนะครับก็จะเดินเข้ามาแทนที่ตรงนี้แหละครับ หากเพียงขอเพียงแค่เขาบอกว่าถ้าขอเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อาจเป็นเพราะอุปสรรค ผลกรรมของเรานะครับที่เคยทำมาแต่ เขาเรียกว่าตั้งแต่ก่อน แต่ก็ให้เรา มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระฉิมพีครับ แล้วก็หลวงพ่อแฉ่ง บูชาท่องภาวนา แล้วเดี๋ยวชีวิตต่างๆจะค่อยๆดีขึ้น อุปสรรคต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไป พี่ๆเพื่อนๆครับ พระชุดเรียกลาภปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยนะครับ ของหลวงพ่อแฉ่งเนี่ย หนึ่งเลยก็คือจะเป็นอย่างที่พี่ๆเห็นก็คือพระพุทธขวัก ขวักโชค ขวักลาภ ขวักเงิน ขวักทองนะครับ สอง พระศิวลีปางธุดงค์ครับ เดินแบกกฎเดินธุดงค์ครับ สาม พระศิวลีปางอุ้มบาทรับไทยทานนะครับ จะมีด้วยกันสามองค์นะครับ แล้วก็พระศิวลีทั้งสองปางเนี่ยนะครับ บอกเลยว่า เน้นเรื่องของความมีโชคลาภครับ มีกินมีใช้อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็เนื้อจะเป็นโลหะหล่อนะครับ มีด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าสามเนื้อ ถ้าเป็นแบบโลหะเป็นการหล่อนะครับ สามเนื้อคือเนื้อทองเหลือง เนื้อเงิน อันนี้จะหายากมากครับ แล้วก็เนื้อทองคำ อันนี้หายากมากที่สุด ทั้งหมดนี้มีการลงบันทึกเอาไว้นะครับ แล้วก็ในข้อมูลผมก็พยายามยกข้อมูลเนี่ยมาคุยมาบอกพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ วิธีการสร้างเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ มีด้วยกันสองแบบนะครับ ต้องจำไว้เลยเผื่อไปเจอแบบที่มันไม่ใช่ หนึ่งเลยคือแบบปั๊มครับ สร้างราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และยังมีแบบเขาเรียกว่าเหรียญหล่อทองเหลือง หล่อเป็นเหรียญครับ หล่อชิ้นเดียวมีหู มีการจัดสร้างถัดมาครับ จำนวนค่อนข้างที่จะ มากหน่อย สอง เป็นการหล่อแบบโบราณครับ แต่แบบหล่อโบราณนั้นน่ะจะมีการสร้างในยุคต้นๆ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างราวประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่มีการบันทึกกันไว้นะครับ ว่าสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยท่านเป็นประธานช่วยเสกด้วย สำหรับหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อท่านเนี่ยจะมีการจานแผ่นยันต์ปลุกเสกด้วยคาถาหัวใจพระฉิมพีครับ หรือพระศิวลีนี่แหละครับ แล้วก็มีการลงอักขระเลขยันต์ทางด้านของเมตตามหานิยมครับ ลาภผลและการค้าการขายเน้นเลยอย่างที่ผมบอกครับ นำไปเทหล่อขึ้นเป็นพระนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำมาปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหาต่างๆ ที่มีความศรัทธาและมีความต้องการที่จะนำไปบูชาครับ ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลพระเหรียญนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับแล้วก็ ประวัติของหลวงพ่อแฉ่งเองก็อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังมาเนี่ยครูบาอาจารย์ของท่านนะครับและท่านเป็น พระเกจิอาจารย์ที่ใฝ่เรียนมากๆเลยนะครับเหมือนหลวงพ่อกวยเลยก็คือท่านจะไปเรียนกับครูบาอาจารย์หลายๆท่านและแต่ละท่านเนี่ยก็ล้วนแต่มีประสบการณ์มีเครื่องรางที่หลายๆคนลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยมีความต้องการมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอันเนี้ยนอกจาก พระเรียกลาภแล้วนะครับหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยท่านก็ยังมีวัตถุมงคลอื่นๆอีกหลายอย่าง ที่น่าสนใจครับแล้วก็ นำมาบูชาครบเครื่องจริงๆนะครับองค์เดียวถือว่าอยู่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลองดูครับเผื่อว่า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโอกาสได้พบเจอเหรียญหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อแฉ่งอย่างอื่นครับก็สามารถที่จะบูชาได้เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านไปเรียนมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เขาเรียกว่า พระเครื่องหรือเครื่องรางของครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยก็เป็นที่ต้องการเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูครับขอบคุณทุกๆข้อมูลที่มีการลงเอาไว้นะครับให้ทุกคนได้มีการศึกษากันผมขออนุญาตนำข้อมูลมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ครับแล้วก็ขออนุญาตแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของรูปด้วยนะครับผมเองไม่ได้มีการนำมาเพื่อซื้อขายแต่นำมาให้พี่ๆที่มีความสนใจเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ได้เห็นรูปกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคำพูดคำจาใดไม่สุภาพนะครับหรือผิดเพี้ยนไปก็ขอประทานโทษตรงนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม